بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนผู้มีอีมาน ที่รักและเคารพทุกท่านครับศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ มารร้ายชัยฏอนคือศัตรูตัวฉกาจของพวกเรา นะเป็นศัตรูที่คอยที่จะพาเรา พาครอบครัวของเราพาลูกๆของเราให้หลงทาง แล้วเวลาหลงทางอยู่ในดุนยาเนี่ยนะครับ มันน่าสงสารจริงๆถ้าเกิดว่าเรา เรามีสติในการมอง บางครั้งบางคนก็ นะครับ หลงอยู่กับ สนุกสนานอยู่กับกัญชา บางคนก็สนุกสนานอยู่กับยาบ้า แต่โดยเฉพาะยิ่งทั้งกัญชายาบ้าพวก สารเสพติดต่างๆนานาเนี่ยในทุกวันเนี่ยนะครับ มันราคาก็ถูกแล้วเวลาถูกมันก็จะทำให้พวกเราติดงอมแงมแล้วติดไปติดมาสติ ฟั่นเฟือน บางครั้งนะครับลูกฆ่าแม่ลูกฆ่า ลูกที่ติดยาฆ่าใครครับฆ่าปู่ย่าตายาย บางครั้งฆ่ากันเองฆ่าปาดคอกันบ้างอะไรกันบ้าง นะครับ ในโลก ทีวีเนี่ยจะมีข่าวแบบนี้เยอะแยะมากมายจริงๆแล้วเวลาไปดูแล้วไปพิจารณาด้วยการหลักสติปัญญาแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องไร้สาระ เรื่องไร้สาระเริ่มจากการเสพยาเสพอะไรเหล่านี้เป็นต้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสติก็ฟั่นเฟือน นะครับจิตหลอน แล้วก็ทำให้ฆ่ากันอย่างง่ายๆลักขโมยสร้างความเดือดร้อนทาง สังคมมากมายเกิดจากเรื่องเหล่านี้ทั้งหมด แล้วตัวที่จะนำพานะครับ ตัวที่จะชักจูงให้เราในเห็นผิดเป็นชอบเห็นกงจักรเป็นดอกบัวอะไรประมาณนั้นนะครับ คืออะไรครับก็คือชัยฏอนนี่แหละ เพราะฉะนั้นนะครับอินนัชชัยฏอนอาดูวุลละกุมชัยฏอนเป็นศัตรูมันทำทุกอย่างจนเละเทะทุกวันเนี่ย นะครับเวลามันเละเทะทุกวันนี้แล้วเนี่ย ปัญหามันก็เกิดกับพวกเรา เกิดในดุนยายังไม่พอพอตายไปถึงวันกิยามะห์ เราก็จะต้องถูกจับโยนลงนรกของอัลลอฮ์ และอัลลอฮ์ตะอาลาก็นะครับ ก็จะมา อ่าแล้วก็ชัยฏอนเนี่ยมันจะมามาปรากฏตัวอยู่นะครับต่อหน้าพวกเราในขณะที่เราอยู่ในนรก พวกมันก็ตกนรกด้วยนี่แหละ แต่มันก็จะบอกว่า เราเนี่ยเนี่ยไม่เคยบังคับพวกท่านเลยให้ทำความผิด นะครับ แต่เราเพียงแค่หลอกเท่านั้นเองพวกเจ้าก็ ก็เชื่อแล้วเพราะฉะนั้นจะทำยังไงครับให้เราเนี่ยพ้นจากชัยฏอนทั้งหลายทั้งปวง นะครับ จะไล่ชัยฏอนอย่างไร เรามาดูคำสอนของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกันดีกว่าเพื่อที่จะช่วยให้พวกชัยฏอนเนี่ยมันออกห่างเรา นะครับ ท่านรอซูลนะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียกว่าอินนัชชัยฏอนยะฟิรรุมินัลบัยติลลซียักรออูฟีฮิซูเราะตุลบะกอเราะฮ์ ชัยฏอนจะหนีห่างจากบ้านซึ่งที่อ่านซูเราะห์บะกอเราะฮ์ นะครับ แล้วก็ อัลลอฮฺตะอาลากล่าวยาอัยยูฮันนาส กอดญาอะกุมเมาอิซะตุนมิรร็อบบิกุมวะชิฟาอุลลิมาฟิสซุดูรวะฮุดาวะเราะห์มะตัลลิลมุอ์มินีน อีกอายะหนึ่งบอกว่าโอ้มนุษย์เอ๋ยอัลลอฮ์ได้มีคำสอนมาให้กับพวกท่าน นะ คำสอนจากพระเจ้าท่านได้มาวะชิฟาอุลและเป็นยารักษาโรคต่างๆโรคติดยาโรคโน่นนี่นั่นทั้งหมด ลิมาฟิสซุดูร สิ่งที่มันเป็นโรคอยู่ในใจพวกท่านโดยชัยฏอนมันหลอกลวง วะฮูดันวะเราะห์มะตันเป็นทางนำและเป็นเราะห์มัตความเมตตาลินมุมินีนสำหรับบุคคลที่มีการศรัทธา จากหะดีษนี้แล้วก็อายะห์กุรอาน เป็นสิ่งที่จะบอกให้เราได้เห็นภาพว่า วิธีการที่จะครับกำจัดปัญหาต่างๆนานาเนี่ย ที่เราได้พูดกันไปแล้วว่ามันมาจากเรื่องของยามายาบ้าหรือว่าพวกสำมะเลเทเมา นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันมาจากชัยฏอน ชัยฏอนเนี่ยมันจะมาล่อลวงเรา วิธีการที่จะทำยังไง ให้ที่บ้านนี้มีอ่านการอ่านอัลกุรอานนะครับมีซูเราะห์บะกอเราะฮ์อ่านซูเราะห์บะกอเราะฮ์ อ่านอายะห์ต่างๆนานาในบ้าน นะครับก่อนจะนอน นะครับหรือหาเวลาสักช่วงหนึ่ง มานั่งเป็นหั่นก็เป็นวงกันแล้วก็อ่านกุรอานนะครับคนละอายะห์สองอายะห์ หลังจากนั้นก็มีการนะซีฮัตเรื่องกันและกัน เอาเรื่องศาสนามาพูดถ้าทำได้อย่างเงี้ยนะครับ ชัยฏอนหนีหมดแล้วครับพอหนีหมดแล้วอะไร เราะห์มัตจากอัลลอฮ์ก็จะลงมา แล้วอ่านกุรอานก็จะเป็นชีฟาอนเป็นยารักษาโรค นะครับที่มันจะรักษา โรคในตัวของเราในใจของเรา โรคจริงไหมครับพี่น้องที่รักเราจะไปเห็นวัยรุ่นบางกลุ่มบางคนเนี่ย สนุกสนานอยู่กับเรื่องไร้สาระนะครับเพราะอะไรเพราะหัวใจครับมีโรค จะทำยังไงหัวใจปลอดโรคก็คือต้องเอากุรอานมาอ่านในบ้าน คุณพ่อ ให้อ่านคุณแม่อ่านคุณลูกอ่าน หลังละหมาดมักริบนะละหมาดมักริบเสร็จมานั่งหันก็รวมกันอ่านคนละอายะสองอายะ เราะห์มัตก็จะลง นะครับ เข่งไปไหมไม่ใช่เข่งครับบางคนก็จะบอกเข่งไปหรือเปล่าไม่ใช่ครับนี่คือขั้นพื้นฐานจริงๆ ของศาสนามันเป็นเป็นขั้นพื้นฐาน เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองที่ที่จะต้องทำ แต่ถ้าเราไม่ทำเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ไม่ใช่ว่า ไม่เข่งเนี่ยเขาเรียกว่าหลงทาง เวลาเราไม่ทำชัยฏอนก็เข้ามาอยู่เต็มบ้านหมด เราอยู่เต็มบ้านนะครับลูกของเราก็พีเรนคนนั้นก็พีเรนคนนี้ก็ อย่างโน้นอย่างนี้ก็ทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดแต่ปัญหา วิธีการที่จะแก้ปัญหานะครับนบีก็บอกแล้วนะ อ่านกุรอานนะครับอ่านซูเราะห์บะกอเราะฮ์แล้วอย่าฟิรุชัยฏอนชัยฏอนก็จะหนีห่าง แล้วเมื่อบ้านมีความสุขมีอามันมีความสุขริสกีจากอัลลอฮ์เราะห์มัตใช่ไหมเดี๋ยวกุรอานบอกแล้วกุรอานเป็นยารักษาโรคเป็นทางนำและก็เป็นเราะห์มัตที่จะลงมาสู่เรา ความจำเริญเศรษฐกิจก็ดีอะไรก็ดี ตายไปเป็นไงก็ไปอยู่ในสวรรค์มันดีทุกอย่างเลยครับ นะแต่ว่าเราเราจะมองเห็นไหมหรือจะมีอะไรมาบังตาเราให้มองไม่เห็น ไอ้ตัวที่จะมาบังตาก็คือชัยฏอนนี่แหละเพราะฉะนั้นวิธีแก้การอ่านกุรอานบ่อยๆนะครับ แล้วก็ตับบัตตะดับบุรนะครับพิจารณาในความหมายกุรอานและเราจะประสบความสำเร็จครับสุดท้ายนี้ก็ขออัลลอฮฺตะอาลาให้ชัยฏอนเนี่ยมันได้หมดจากบ้านของเรา ขออัลลอฮฺตะอาลาประทานฮิดายะห์ให้เราเนี่ยรักในการที่จะอ่านกุรอานในบ้าน วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์